โอเคครับผมนะฮะมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับวันนี้จะเป็นเคสของโน้ตบุ๊ก Lenovo นะครับ Lenovo ตัวนี้ จะเป็นอาการเสียของเขาคือ พัดลมนะครับพัดลมจะหมุนรอบสูงตลอดนะครับพัดลมหมุนเนี่ยตัวนี้นะอันนี้คือพัดลมนะครับ โน้ตบุ๊กเนี่ยเวลาเราปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดเครื่องธรรมดานะครับจะสังเกตว่าพัดลมมันจะหมุนฟืดแรงๆทีหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเข้า Windows ไปแล้วนะครับเครื่องมันก็จะทำงานเข้าสู่สภาวะปกติคือพัดลมจะเงียบลง มันจะกลับมาดังอีกทีนึงก็ตอนที่ว่าเราทำงานกราฟิกหนักๆหรือเราเล่นเกม นะครับ ตัวนี้มันจะทำงานที่รอบสูงขึ้นเพราะว่าที่จะระบายความร้อนใน heatsink เนี่ยให้มันออกไปได้เยอะขึ้นนะครับ แต่เครื่องนี้พัดลมมันหมุนรอบสูงตลอดทั้งๆที่ว่าไม่ได้เล่นเกมเปิดแค่หน้า BIOS ก็ดังเปิดเข้า Windows ก็ดัง ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็ดังตลอดนะครับเหมือนเรากดปุ่มเทอร์โบที่ปุ่มในส่วนมากจะมีในของ โน้ตบุ๊ก Gaming Series นะ พวก MSI อะไรพวกเนี้ยเวลากดปุ่มเทอร์โบปุ๊บเนี่ยพัดลมมันก็จะหมุนแรงตลอดนะครับ แต่ตรงนี้ ไม่ได้เป็นปุ่มเทอร์โบอะไรทั้งสิ้นนะไม่มีตัวนี้นะครับ แต่ที่มันรอบดังตลอดเพราะว่าอะไรลายปริ้นมันขาดนะครับลายปริ้นตรงนี้มันขาดนะตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่ผมชี้ให้ดูนี่นะ คือบล็อกตรงนี้มันขาดนะครับปกติบล็อกตัวนี้จะมี4ขานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้บล็อกมันนะครับแล้วลายปริ้นที่มันขาดคือตรงนี้เดี๋ยวผมถอดให้ดู ตรงนี้ นี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับตำแหน่งแฟนเห็นไหมครับตำแหน่งแฟนนะครับ J แฟน1นะครับเห็นไหมลายปริ้นมันขาดอยู่นะครับปกติมันจะมีอยู่4เส้น นะครับ4เส้นก็จะมีประกอบไปด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันก็จะมี Data 2 เส้นแล้วก็มีไฟบวกไฟลบนะครับ Data อาจจะเป็นตัววัดรอบ1เส้นนะครับแล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิอีก1เส้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ถ้าเกิดถอดเส้นไหนเส้นหนึ่งออกไปเนี่ย รอบมันจะทำงานสูงตลอดเลยนะครับมันจะทำให้ข้อดีของมันคือระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับข้อเสียของมันคือ 1 พัดลมทำงานหนักเกินไป ทำให้เสียได้ไวขึ้นนะครับพัดลมเสียไวขึ้นนะ 2 เปลืองแบตเตอรี่ ถ้าเกิดผมไม่เป็นไรผมเสียบอะแดปเตอร์ นะครับแบตเตอรี่ผมเสื่อมไปแล้วผมเสียบอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์มันก็ทำงานได้หนัก โดยรวมแล้วเครื่องทำงานก็หนักขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่า มันมีย่อมมีโหลดเยอะเท่าไหร่เครื่องยิ่งทำงานหนักขึ้น นะครับ ทำงานตามปกติเขาดีกว่าคือถ้าเกิดมันร้อนก็ให้มันหมุนแรงๆนะแต่ตรงนี้คือลูกค้าบอกว่ามันรำคาญเหลือเกินครับตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยทำงานแทบไม่ได้เลยเสียงมันรบกวนมากนะ เดี๋ยวจะมาต่อกันนะครับแต่เครื่องนี้นี่คือ ลายปริ้นมันขาดไป2เส้นนะบวกลบยังมีอยู่แต่ว่าลายปริ้น2เส้นนั้นคือน่าจะเป็นตัววัดรอบนะครับที่มันขาดไปนะครับมาเลยทำงานที่รอบสูงตลอดนะครับรอบมันเลยไม่ตัด เดี๋ยวเราจะมาบัดกรีกันนะครับตัวนี้นะ นี่นะฮะ หลังจากบัดกรีแล้วมาดูว่ารอบมันจะทำงานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเวลาไปบัดกรีแป๊บหนึ่งมันก็มีแค่4ขาแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรหรอกนะเห็นไหม4ขาลายปริ้น4ขาเล็กๆนี่เห็นไหม4ขาเนี่ยครับ นี่นะครับบัดกรีเข้าไปที่เดิมก็จบละใช้หัวแหลงปลายแหลมๆก็ได้ครับบัดกรีเนาะ โอเคครับผมเป็นเคสกรณีศึกษานะถ้าเกิดว่า พัดลมรอบมันสูงตลอดหรือเราต้องการที่จะทำให้มันรอบสูง ไปเลยนะครับถอดสายออก1เส้นคือสายวัดรอบหรือว่าเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับจบเลยแค่นั้น พัดลมหมุนแรงตลอดแน่นอนการ์ดจอก็จะไม่พังไว นะแต่ข้อเสียมันก็มีคือพัดลมมันเสื่อมไวแล้วก็สภาพโดยรวมทำงานของเครื่องมันทำงานหนักเกินไปนะเดี๋ยวขอตัวไปนั่งบัดกรีกันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูนะครับครับผม หลังจากที่ทำการบัดกรีแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับรอยบัดกรีนะครับ มุมจะอยู่มุมนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ ส่องผ่านกล้องนะครับกล้องจุลทรรศน์นะครับ ซึ่งปกติก็จะใช้กล้องตัวนี้นะครับในการทำงานนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นหรือเปล่าเห็นนะครับตัวนี้นะฮะ มี4ขานะครับ1 2 3 4นะครับ4ขาตรงนี้นะครับกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่คือมันถ่ายผ่านเลนส์อีกทีหนึ่งนะ โอเคนะครับผมคือบางครั้งในจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เรา ทำการเชื่อมในการบัดกรีนะครับถ้าเกิดจุดมันเล็กเกินไปก็ต้องใช้กล้องขยายนะครับในการทำงานนะครับมันจะได้สะดวกนะฮะโอเคหลังจากเชื่อมต่อบัดกรี4จุดเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองเทสกันนะครับว่า มันจะทำงานได้ ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคเนาะส่วนลายปริ้นที่มันขาดอยู่นะครับลายปริ้นที่มันลอกเดี๋ยวใช้กาวนะครับเป็นกาว UV นะครับ ก็ทำการแปะๆบริเวณมุมนี้นะครับแล้วก็แกะแปะลายปริ้นนะครับที่มัน เผยออกมาสักนิดหนึ่งนะครับผม นะโอเคครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผลการ test ครับผม โอเคครับผม มาถึงขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับหลังจากที่ทำการ บัดกรีไปแล้วนะครับแล้วก็เคลือบ กาวไปแล้วนะครับเพราะว่าลายปริ้นมันยังลอกอยู่นะก็เคลือบลายปริ้นส่วนที่มันจะโยกนะครับทำให้มันแน่นได้นะ โอเคทีนี้เนี่ยในหน้าจอนะครับตัวนี้ผมเปิด Windows ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้เป็น Windows 10 นะครับแล้วก็ อุณหภูมิตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 51 องศานะครับดูจากตรงนี้นะครับ อ๋อตัวนี้เป็นทัชสกรีนเอาหน้าจอทัชสกรีนลืมไปนะเป็นโยก้านะครับตัวนี้นะ การ์ดจอนะครับการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce 940 MX นะครับจะอยู่ประมาณ 46 องศานะครับ แล้วการ์ดจอ onboard ประมาณ 50 ก็คือการ์ดจอ onboard ก็คืออยู่ในตัว CPU คืออยู่ในตัวเดียวกันนั่นแหละ นะครับอุณหภูมิก็จะคร่าวๆพอๆกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า โดยปกติเครื่องนี้ถ้าเกิดเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพัดลมมันจะหมุนดังตลอดฟื้ตลอดซึ่งรอบมันจะสูงสุดเท่าที่มันทำได้ นะครับสมมติว่าพัดลมตัวนี้มันหมุนความเร็วรอบอยู่ที่ 2,500 รอบนะครับสมมุตินะ มันก็จะวิ่งอยู่ที่ 2,500 รอบไปเลยคือวิ่งรอบที่สูงสุดเพราะว่าสายเซ็นเซอร์หรือว่าสายสัญญาณเนี่ยมันขาดคือลายปริ้นมันหลุดไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต่อ ลายปริ้นเข้าไปเหมือนเดิมเนี่ย มันก็เช็คอุณหภูมิได้ว่าตอนนี้เครื่องมันยังไม่ร้อนนะครับอุณหภูมิขนาดเนี้ย ความเร็วรอบมันก็จะหมุนไม่ถึง 2,500 รอบมันอาจจะหมุนสักประมาณสัก 1,500 รอบ ถ้าเกิดตรงกันข้ามถ้าเกิดเราเปิด YouTube มันมาหนึ่งเรื่องนะ เปิด YouTube หนึ่งเรื่องนะครับทีนี้ตั้ง ผมจะตั้งไปที่ 1080p นะครับความละเอียดนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองเปิดดู นี่นะครับเปิดไฟล์ที่มันเป็น 1080p นะครับสังเกตว่าพัดลมนะครับพัดลมมันจะหมุนแรงขึ้นอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ สังเกตว่าความร้อนนะครับมันจะค่อยๆสูงขึ้น มันไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บมันจะสูงขึ้นเลยนะมันจะค่อยๆสูงขึ้นตาม step ตาม step นะครับอุณหภูมิณตรงเนี้ย อันนี้ขนาดที่มันเป็น 1080p นะครับบางคนถ้าเกิดดู 4K นะครับดูไฟล์ 4K หรือว่าคุณเล่นเกมเนี่ยความร้อนมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก 46 47 48 จะขึ้นมันจะค่อยๆขึ้นไป นะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่าในระดับที่มันยังพอรับได้ มันก็จะหมุนไม่แรงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมปุ๊บเนี่ยความร้อนในเครื่องมันจะสูงขึ้นนะครับ นะครับผมก็ตามนี้นะครับ ก็สรุปว่าตอนนี้ เสียงมันจะไม่ดัง นะไม่เหมือนที่แรกละมาทีแรกนี่เสียงโคตรที่จะดังนะครับตอนนี้ก็ต่อ ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การต่อก็ทำการเชื่อมต่อให้มันครบทุกขานะครับมี4ขาก็ใส่เข้าไป4ขานะครับแล้วก็ หลังจากคุณต่อแล้วเนี่ยควรจะใช้กาวนะครับกาวเป็นกาว UV ก็ได้กาวอีพ็อกซี่ก็ได้นะครับทำการยึดฐานให้มันแน่นนะครับไม่ให้มันหลุดนะครับ ส่วนพัดลมหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูหลักการทำงานของมันนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับหาพัดลมแป๊บหนึ่ง หาพัดลมได้ละนะครับ พัดลมนะครับในที่นี้พัดลมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3เส้นหรือ4เส้น ส่วนมากโน้ตบุ๊กเนี่ยจะมีขั้นต่ำเลย3เส้น นะครับมี3เส้นนะครับก็จะมีเห็นไหมมีแดงมีสีแดงสีฟ้าสีดำนะครับแดงดำก็จะเป็นไฟนะครับน่าจะเป็นไฟนะครับแล้วก็สีฟ้าน่าจะเป็นสายวัดรอบหรือว่าสายเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับหัวขั้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันอันนี้ของ Compact นะครับสายของ Compact นี่ เห็นไหม สีแดงสีดำสีเหลืองนะครับก็จะมี เวลาคุณนำมาใส่นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยคุณควรจะดูนะคุณเห็นมี3สายอย่างนี้เหมือนกันนะครับนี่ คือมันใช้แทนกันไม่ได้ นะครับสมมุติว่าตัวนี้คุณเสีย นะคุณหาตัวนี้มาแทน นะครับแล้วคุณว่าเฮ้ยมันมี3สายเหมือนกันนะครับตัดต่อใส่เลยได้ไหม ถ้ามันลงซ็อกเก็ตเดียวกันได้ นะครับอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบางรุ่นมันออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับ คุณสังเกตไหมสมมุติว่าสายสีแดงนะครับขั้วบวกอยู่ด้านซ้ายมือนะครับไอ้ตรงนี้ล่ะ ซ้ายมือเป็นสีแดงนะครับแต่ขา ground สายสีดำเห็นไหมสายสี ground ขา ground เนี่ยมันจะอยู่เส้นกลางใช่ไหมเส้นที่2นะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยสาย ground มันอยู่เส้นที่3เห็นไหมสีดำอยู่ขวาสุดนะครับสายกลางจะเป็นสายวัดรอบนะครับไอ้ตรงนี้สายวัดรอบจะอยู่ด้านซ้ายสุดด้านขวาสุดนะครับเห็นไหม มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ควรสลับสายนะครับหาคัตเตอร์งัดปลายตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ถอดสายออกมานะครับงัดปลายตรงนี้นะ แล้วก็ถอดสายสลับสายให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำไปใช้งานได้นะครับพัดลมนะครับเหมือนกันนะครับทำงานเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าสายที่มันเสียบมันจะไม่เหมือนกันเฉยๆนะ ดูข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับ DC 5 โวลต์ 0.29 แอมป์นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เท่าไหร่ น่าจะพอกัน5โวลต์เหมือนกันหมดเลยแหละแต่ตรงนี้มันไม่ได้บอกมันปิดไว้นะ ก็5โวลต์นะครับประมาณนี้แหละนะใช้แทนกันได้นะครับในกรณีนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็ดูสายให้มันตรงๆนะครับส่วนของ ASUS หรือว่ายี่ห้อไหนที่มันเป็นสายแบบ4เส้นนะครับ บางทีจะมีสีแดง สีดำสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับ ให้ถอดสายสีฟ้าออก1เส้นนะครับพัดลมมันจะหมุนรอบที่เต็มที่สุด คือวัดพัดลมวัดรอบมันอะถอดสายออก1เส้นนะครับ ถ้าไม่สีฟ้าก็สายสีเหลืองของ ASUS นะมันจะมี2เส้นนะครับยกเว้นแดงดำไม่ได้นะครับแดงดำจะเป็นขาไฟเลี้ยงนะครับแต่ถ้าเกิดถอดวัดรอบไปปุ๊บเนี่ย พัดลมมันจะหมุนรอบที่สูงสุดนะครับเวลาคุณเล่นเกมการ์ดจอคุณจะไม่ร้อนนะครับแต่ก็ยังว่ามันที่ผมบอกไปข้างต้นคือพัดลมคุณจะทำงานหนักและแบตเตอรี่คุณจะหมดไวนะครับผม โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ การ เช็คพัดลมนะครับแล้วว่าการตรวจสอบนะครับเป็นกรณีศึกษาอีกหนึ่งกรณีศึกษานะครับตอนนี้ที่ผมเปิดอยู่คร่าวๆตัวนี้เห็นไหม อุณหภูมิมันก็จะขึ้นไปเลยไหมจาก50 51ตัวนี้จะ52นะฮะบางคอก็จะเป็นประมาณ53เลยเห็นไหม มันจะค่อยๆสูงขึ้นเป็น step step ไปนะครับมันจะไม่ขึ้นทีเดียวจนร้อนปี๊ดนะเพราะว่าพัดลมมันทำงานอยู่ ยกเว้นว่าพัดลมคุณมันเสียนะครับความร้อนมันจะขึ้นไวมากจาก51 52 53 54มันจะขึ้นไปปุ๊บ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 1นาทีนี่เผลอๆเครื่องดับไปเลยถ้าพัดลมมันเสียนะครับเปิดไม่เกิน 1-2 นาทีเครื่องดับแน่นอน นะ ถึง heatsink มันจะระบายความร้อนได้แค่ไหนก็ตามนะครับแต่ยังไงมันก็ต้อง shutdown ตัวเองนะครับเพราะว่าความร้อนมัน overheat มันสูงเกินไป โอเคครับผมสำหรับเครื่องนี้ ลากันไปก่อนเป็นเคสกรณีศึกษาอีกหนึ่งเคสครับผมสวัสดีครับ